ผมก็งงเหมือนกันว่าโอ้โหผมก็เป็นทหารนะเรื่องของเพศก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่ทีนี้ก็นั่งเปิดทั้ง Google ทั้งหนังสืออ่านเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่สอนไหม
เอาเอาเรื่อง เรื่องอะไรฮะ
<laughs> เรื่อง
เอาเรื่องเพศ
สาธารณสุขวิชาการอาจจะไม่ถนัดแต่แต่ปฏิบัติเราถนัดจังเลยค่ะ
ไม่ถนัด โอ้โห
<laughs>
ขอเรียนเชิญขอเสียงตบมือให้ครูปอมหน่อยฮะ
ครูปอมนะครับครูปอม
อ่า พี่พี่หนวดครับ
ค่ะ
อ่าจริงๆเนี่ยที่เนี่ยเขามีสาธารณสุขที่มาจากต่างจังหวัดด้วย
อ๋อ
เขามีคนที่มาจากจังหวัดยะลา ปัตตานีนราธิวาส
ค่ะ
อ่ะใครอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างยกมือ
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
ซึบซึบซึบโอ้โหเอามือลงนะครับจริงๆเลยคนนี้ภูมิใจเสนอนี่เป็นล่าม
ค่ะ นี่
ภาษามาลายูนี่เขาไปจบจากอ่าประเทศอียิปต์มาเอามาเลเซีย
มาเลเซีย
เนี่ยขอบคุณที่รับให้จบจากมาเลมานี่สมมุติพี่พูดอะไรเขาแปลได้หมด
ซายโยกาเซเดโม
ไม่ใช่เอามา เขาให้คุณพูดภาษาไทยเลยเดี๋ยวเขาพูดเองวันนี้พี่สองคนยินดีและดีใจมากที่ได้เจอนักศึกษาทุกคน
อ๋อ
Pagi ini kita uh, gembira uh, jumpa adik-adik semua.
โอ
เออเอ้อเออ
ย วันนี้นะครับดีใจมากเลยจะมีกิจกรรมอยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับมีกิจกรรมสนุกสนานมาฝากเราเรื่องความของสาระความรู้เรื่องอะไรมากมายเลยมาฝาก
ครับ terima kasih ครับผม
อ่า พูดไปซะยาว
ยาวไป
ยาวไปไงเอา
เอายาวไป
เออ
เอาสั้นๆอ่า
เอาแซวเล่นแซวเล่นโอ้โห
ปกติไม่ชอบยาวเหรอคะ
อ่ะ โอ้โห
แต่
นี่แปดเมตรครับ
ฮะ อุ้ย
คือวันไหนลืมใส่เข็มขัดมาคือมีเข็มขัดสำรองวันรอบเลยครับ
โอ้ย
บางวันพันพันข่าวไว้
พี่อยากเห็นภาพประกอบอะค่ะ
ไม่ไม่ใช่แล้วก็ดีใจมากศิษย์เก่าโยธินเหมือนกันนะครับแกเป็นเป็นรุ่นพี่ผมเพิ่งเจอกัน
เออ เออ ใคร ใครมาจากโยธินบำรุงบ้างอะคะลูก
นะ มีไหม ไม่มีเลย
โอ้มีอาจารย์
อ๋อมีอาจารย์เหรอท่านไหนครับท่านไหนครับโอ้โห
โอ้คนนี้ น่าจะเรียนรุ่นสงครามโลกอะค่ะ
สงสัยเยอะจะบ้าเหรอเขายังไม่แก่ขนาดนั้นโอ้โหใส่พริกก็ใส่แว่นหน่อยหาว่าเขาแก่ซะละ
อ๋อ
ถ้าไม่จริงไม่ต้องตบนะไก่มีขน
อ่า
อ่าถูกต้องอ่าคนมีหู
อ่า
ช้าๆนะงูมีหาง โอ้โหไม่คิดนานจังเลยไก่มีขนไก่มีขนคนมีหูงูมีขาเออ
เออ อ๋อ
งูมีขาเดี๋ยว
ตกใจอ่ะ เออ
ไม่ใช่เขาเราตบทำไม
เออ
ตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง พร้อมไม่พร้อม สุขดวงใจที่ได้มาพบหน้าสุขอุราที่ได้มาพบกันถึงจะอยู่ละบ้านไกลบ้านไกลจะอยู่แห่งไหนคนไทยด้วยกันโฮฮะโอฮะโอฮะโอมาร้องเชยโยให้มันพร้อมกันเอาใช่ ใช่โยใช่ใช่ใช่
โยโยโย
เอาโยโยโย
ใช่ใช่ใช่
เอาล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 าเชื่อลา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 เอาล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 าสุขดวงใจที่ได้มาพบหน้าสุขอุราที่ได้มาพบกัน
เออ